พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมราชานุวัตร องค์ผู้ ก่อตั้ง ห้องเรียนเชียงราย และคณะครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ เจริญพร คณะครูบาอาจารย์ฆราวาสทุกท่าน วันนี้นับว่าเป็นโอกาสดีที่ เราทั้งหลายได้มาพบกันเป็นทางการ ซึ่งที่ผ่านมาเรายังไม่เคยมีเวลาได้มาพบกัน หลายท่านก็ ยังสงสัยอยู่ว่า ทั้งสามแห่งนี้เป็นอะไรยังไงกัน บางคนก็บอกว่าลูกเมียน้อย บางคนก็บอกว่าเชียงรายมันไม่ใช่ลูกเมียน้อยแล้วมันเป็นเหลนเมียน้อย เลยไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะไหน ซึ่งเดิมกว่าที่จะมาเป็นห้องเรียนได้นั้น นับตั้งแต่ที่ เก้าผมกับผมอาตมาภาพเป็นผู้อำนวยการวิไลสงฆ์มา ปีสี่หนึ่ง ก็มีความคิดริเริ่มที่จะให้มีห้องเรียนที่จังหวัดน่าน พอเสนอเข้าสภา เขาก็ท้วงว่าน่านมาอยู่ในเขตแพร่ น่าจะให้เป็นของแพร่ ผมก็บอกว่ามันไม่เห็นเกี่ยวกันตรงไหนเลย พูดภาษาของเมืองเหมือนกัน อยู่ตรงไหนก็เปิดได้ แต่สุดท้ายก็ เปิดจนได้ แต่กว่าจะเปิดได้ ก็เหมือนกับเชียงรายเราเหมือนกัน นิสิตรุ่นแรกก็เลยเป็นข้าวนอกนาเหมือนกัน คือเมษาพฤษภา สภาก็ยังไม่ยอมรับเรื่องห้องเรียนเรา นิสิตก็เรียนไปแล้ว เจอหน้านิสิตเมื่อไหร่ก็จะถามว่าอาจารย์ผมเป็นนิสิตจริงหรือเปล่านี่ ถามใครก็บอกว่ารอถามผอ.เลยสงฆ์พะเยาแล้วกัน รู้เรื่องคนเดียว ก็เปิดห้องเรียนน่าน จนสำเร็จแล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็คิดว่าคงไม่นานก็คงจะได้เป็นวิไลสงฆ์ สำหรับเชียงรายของเรานั้น เดิมแนวความคิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเราก็คุยกันไว้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายบ้านชุดแล้วก็เอาต้นฉบับให้ผมไป
งานการปกครองนั้นเรามาไว้ที่เชียงรายการศึกษาอยู่ที่พะเยา
แล้วก็ให้ถ่ายใจ โอ้
แต่มาตอนหลังนั้นเนื่องจากว่า
เอา
การคณะสงฆ์ มีจุดประสงค์ที่จะพัฒนาคณะสงฆ์ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่
คือขอถ่ายไว้ชุดก่อนแล้ว เอาเอาเล่มมาให้ผม
ผมก็เลยเรียนหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเราน่าจะเปิดมหาลัยมหาจุฬาที่เชียงรายเลย ก็กลัวที่จะ มีการขยับขยาย มาตั้งใน วัดพระแก้วเราได้ ก็ต้องใช้ ความพยายามโดยเฉพาะก็ อาศัยบารมีของหลวงพ่อ พระธรรมราชานุวัตรของเราท่านเป็นทุกอย่าง ที่ให้ กำลังใจทั้งให้ความคิดทั้งให้ทุน เรื่องการศึกษาเหมือนกับเรื่องอื่นที่หลวงพ่อบอกว่าไม่มีปัญหา
ไปลงไปพะเยา
เดี๋ยวจัดให้ เชียงรายของเรานั้น ก็ รุ่นแรกก็ยังเป็นข้าวนอกนาอยู่ เพราะว่าเปิดเรียนไปแล้วหลายเดือนเรื่องก็ไม่เข้าสภา ก็เลยไปขอคุยกับอธิการบดี อธิการบดีท่านก็บอกว่าเอางี้ ถอนเรื่องเชียงรายออกให้หมดก่อน อย่าเพิ่งเอาเข้าสภา แล้วก็ยกห้องเรียนเชียงรายไปขึ้นกับพะเยาเป็นห้องที่สองก็แล้วกันแล้วอย่าไปคุยกันนะ อย่าไปคุยให้ใครทราบ พอวันนี้มาคุยในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกันเนาะ ก็เลยรุ่นแรกก็ต้องเป็น ห้องเรียนห้องที่สองของพะเยา แล้วก็ ก็เป็นปริศนามาตลอดว่า ผมนี่เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างประมาณนั้นนะ ดังนั้นการจัดการศึกษาของคณะสงฆ์นี่ ก็อยากจะ เรียนถวายแล้วก็เจริญพรให้คณะครูบาอาจารย์ได้รับทราบว่าตัวอินพุตของเรานั้นมันมาจากหลากหลาย บางท่านจบป สี่ มามาเป็นพระครูสัญญาบัตร มาปรับวุฒิปีเดียวม หก มีแห่งเดียวที่ให้ปีเดียวจบม หก ได้ก็คือมหาจุฬาแห่งนี้แหละ จบปวส แล้วมาเรียนปริญญาตรี อีกท่านหนึ่งจบเรียน จบป หก แล้วไปเรียนบาลีประโยคห้า ก็ได้วุฒิม หก ก็มาเรียนปริญญาตรีเหมือนกัน อีกท่านหนึ่งจบกศน ก็มาเรียนปริญญาตรีมหาจุฬาเหมือนกัน อีกท่านหนึ่งจบมัธยมหกมาบวชปีเดียวนักธรรมตรียังไม่ได้ก็มาเรียนเหมือนกัน แล้วก็ อายุก็แตกต่างกัน ในห้องเรียนห้องเดียวกันนั้น อายุสิบแปดก็นั่งในเนี้ยอายุแปดสิบก็นั่งในเนี้ย ห้องเดียวกัน ความแตกต่างหลากหลายมันมีมาก อย่างที่พะเยา หลวงพ่อวัดป่าแดงบุญนาคอายุแปดสิบ มานั่งเรียนกับเด็กอายุสิบแปด เวลาเจอหน้าแทนที่เรา เราจะถามว่าหลวงพ่องานหลวงพ่อเป็นยังไงอะไรท่านเราไม่ได้ถามหรอกท่านถามเราก่อนว่าอาจารย์งานผมส่งหมดหรือยังนี่ ท่านยังไม่รู้เลยว่างานส่งหมดหรือยัง เราก็ต้องเป็นพี่เลี้ยง เพราะอะไรเพราะมหาจุฬานั้น จะพูดตรงๆแล้วในเมื่อว่าตัวอินพุตมันมาหลากหลายอย่างนี้ ยิ่งปัจจุบันนี้รับพระลาวมาอีกพระจีนมาจิกมาอีกอย่างที่วิเขตพะเยา เราก็ต้องการขยายการศึกษาไปสู่ต่างประเทศในโซนนี้ พื้นฐานก็ต่างกัน ข้อสอบข้อเขียนบางทีนี่เขียนภาษาไทยก็ ไม่รู้ว่ามันเขียนอะไร อาตมาก็เลยว่าเอาเขียนตัวเมืองกันแล้วกันส่งมาสองหน้ากระดาษเดี๋ยวตรวจให้ เรียบร้อยไป คือจุดประสงค์เราไม่ใช่ให้เขานี่มาเก่งภาษาไทยแล้วก็ต้องมาทำงานในประเทศไทย จุดประสงค์ของวิเขตพะเยาคือ ต้องการให้จบไวๆแล้วกลับไปเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด อันนี้คือจุดประสงค์ของวิเขตพะเยาที่อยู่ในโซนนี้ ซึ่งก็ทำให้เกิด พะเยานี่ก็เลยได้รับเลือกให้เป็นศูนย์ประสานงานเครือข่ายของพระลุ่มแม่น้ำโขงในโซนนี้ทั้งหมดเพราะอย่างนี้ ดังนั้น ความเป็นผู้เป็นคณาจารย์นั้นอาจจะมีอยู่สองทางสองอย่างหนึ่งก็อาจารย์ที่มีความชำนาญการ สองก็อาจารย์ที่เป็น วิชาพื้นฐาน วิชาพื้นฐานนั้น คงจะเป็นลักษณะ natural subject คือพื้นฐานทั่วไป แต่อาจารย์เฉพาะทางนั้นก็คงจะเป็นเฉพาะทางอย่างภาษาอังกฤษ ภาษาอื่นคณิตวิทย์ ซึ่งต้องอาศัยคนชำนาญการ แต่ที่นี้เราพิจารณาดูแล้วว่า นิสิตเรานั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องการรู้อะไร คิดว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการความชำนาญการ ด้าน วิชาเฉพาะทาง แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคิดว่าน่าจะเป็น วิชาพื้นฐานมากกว่า เพราะอะไรเพราะว่า เป็นพระพุทธพระสงฆ์ เรียนรู้วิชาพื้นฐานก็ต้องไปใช้กับคนหลายคณะ เป็นเจ้าอาวาส นับตั้งแต่อ่านธรรมมหาวิบากเจิมรถ รดน้ำมนต์ปลุกเสก ทุกอย่าง อันนี้นี่จะเรียกว่าเป็นเฉพาะทางก็ได้ ศิษย์มหาจุฬาหลายคนแถวเมืองพานนี่เป็นครูบาไปหลายรูปแล้ว จบมานุ่งผ้าดำใส่ประคำถือไม้เท้า ก็ยกยอกันไปว่าเป็นครูบา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอต้นฉบับก่อน
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแนวทางหนึ่ง เพราะสามารถเอาวิชาพื้นฐานไปปรับใช้ บางทีไม่มีอะไรเอาตำราดูหมอไปช่วยกันดูที่มหาจุฬาจบออกมาก็มานั่งดูหมอสร้างวัดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่ มันก็เลยมีคำที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณประยุทธ์ประยุทธ์โตท่านพูดไว้ว่า สอนวิชาการ เฉพาะทางนั้นต้อง วิชาเฉพาะต้องใช้นักวิชาการ สอนวิชาพื้นฐานต้องใช้นักปราชญ์ อันนี้ อาตมาภาพกับผมอาตมาภาพก็ยังยึดถืออยู่ว่าการสอนวิชา วิชาการจะต้องอาศัย นักวิชาการ แต่สอนวิชาพื้นฐานต้องใช้นักปราชญ์ บางครั้งหลายท่านไปขอเป็นอาจารย์ที่มหาจุฬาวิเขตพะเยา พูดตรงๆนะ หลายท่านก็บอกว่าผมนี่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้ผมนี่ภาษาอังกฤษผมไม่มีปัญหา เก่งมาก จบมาหลายสนาม อาตมาก็เลยนึกเลยว่า อันนี้น่าจะไปเป็นอาจารย์ที่มหาลัยข้างนอกน่าจะดี เพราะอะไรเพราะลูกศิษย์เรา อย่างหลวงพ่อมารับเรียนปีเดียวจบม หก อย่างเงี้ยแล้วจะเอาคนเก่งมาสอนมันก็ตกซ้อนกันสี่ปี เพราะมันไม่สัมพันธ์กัน เพราะหลวงพ่ออาตมาเนี่ยอายุหกเจ็ดสิบแล้วเป็นเจ้าอาวาสมาจนลืมเขียนภาษาไทยยังไม่เป็นเลย เพราะลืมมาหมดแล้วแต่เอามาเรียนภาษาอังกฤษ พระอาตมาก็เลยบอกว่าโอ้อาจารย์ ที่นี่อยากได้ความเป็นนักปราชญ์ เพราะอะไรเพราะในห้องนั้นท่านต้องมอง ในห้องนั้นสิบคนเนี่ยอายุก็ต่างกันที่มาต่างกันพื้นฐานต่างกัน จุดประสงค์ก็ต่างกันบางคนต้องการจบไปไม่ได้คิดอะไรหรอกไปอยู่วัดให้มีความสุข ปัจจุบันนี้มีความจำเป็นที่มหาจุฬาจะต้องผลิต จะต้องสร้าง จุดมุ่งหมายใหม่ว่า ทำยังไงจะให้คนที่ มหาลัยข้างนอกนั้นอาจจะมีจุดประสงค์ว่าผลิตคนเข้าสู่ตลาดแรงงานบ้างทำงานบ้างแต่มหาจุฬานั้น บางทีก็จะต้องคิดว่าทำยังไงจะให้คนอายุหกสิบมาเรียนแล้วมีความสุขก่อนตาย จะต้องมีวิชากรรมฐาน จะต้องมีวิชาทำกิจกรรม บางทีเรียนมหาจุฬาคฤหัสถ์ เรียนไปเรียนมาออกไปเป็นนั่งหมอโดแถวหน้าวัด ยังมีอาชีพเลยอายุหกสิบแล้ว ยังทำได้ เพราะว่ามหาลัยข้างนอกนั้นบางครั้งอาจจะผลิตนิสิตออกไปแล้วก็ต้องไปสู่ตลาดการค้าตลาดแรงงาน เพราะว่าจะต้องไปแข่งขัน แต่มหาจุฬานั้น บางทีเราก็ต้องคิดเผื่อไว้ว่าทำยังไงจะให้คนที่แก่ ได้อยู่อย่างมีความสุข จะเห็นได้ว่าเจ้าอาวาสปัจจุบันนี้แต่ก่อนอยู่อย่างมีไม่มีคุณค่าท่านบอกว่ากูแก่แล้วไปเรียนเถอะกูไม่รู้เรื่อง แต่นมาณปัจจุบันนี้อาตมาภาพดูแล้วว่า พระเถระที่มาเรียนมหาจุฬาเนี่ยยกง่ายๆตัวอย่างหลวงพ่อแม่จันเนี่ย แต่ก่อนท่านก็บอกผมมันแก่แล้ว ท่านหอบสังขารไปเรียนปริญญาตรีที่มหาจุฬา พออยู่ปีสามปั๊บท่านมาถามเลยอาจารย์ ผมจะเรียนปริญญาโทได้ก่อ เอ้าหลวงพ่อไหวเหรอเจ็ดสิบแล้ว ผมอยากจะเรียนโทว่ามันจะเป็นยังไง ท่านก็ต่อปริญญาโทมหาลัย พะเยาต่ออีกจบปริญญาโทจริงๆเลยหลวงพ่อเจ้าพระแม่จันนี่ นี่ ทำให้ท่านรู้สึกว่ามีคุณค่าแล้วก็มีแรงฮึดจนกระทั่งสอบประโยคหกได้นี่แหละ เพราะฉะนั้นนี่บางครั้งนี่ การจากการศึกษานี่ ถ้าเราเป็นนักการศึกษานี่ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องคิดว่าผลสัมฤทธิ์คือการที่จะต้องไปตอบสนองความต้องการของสังคม แต่ผลสัมฤทธิ์ก็คือว่าจะทำยังไงให้เรานั้นเอาการศึกษานั้นไปใช้กับตัวเอง ให้มีความสุขในชีวิต เพราะฉะนั้นนี่ วิไลสงฆ์พะเยา จึงตั้ง ปณิธานไว้ว่าจะสร้างผู้นำทางด้านพระพุทธศาสนา ให้การศึกษาตลอดชีวิต ผลิตนิสิตให้เก่งและดี และเน้นการศึกษาและวิจัยเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งมาณปัจจุบันนี้วิเขตพะเยาก็พยายามที่จะเดินต่อเชื่อม ออกข้ามโขงไป คิดว่า ถ้าเป็นไปได้ประมาณสองปีนี้ก็จะเกิดมหาลัยสงฆ์เถรวาทคุนหมิงขึ้น ซึ่งขณะนี้ก็กำลัง เมื่อประมาณเดือนก่อนก็ได้เดินทางไปช่วยในการ ทำหลักสูตร ให้กับ สมาคม พุทธสมาคมคุนหมิง ต้องการที่จะทำให้เกิด มหาลัยสงฆ์เถรวาทขึ้นที่คุนหมิง ตอนแรกก็คิดว่าที่จะทำได้คือสิบสองปันนา แต่พอไปดูสิบสองปันนาแล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องภาษาเรื่องความ ความเข้าใจกันระหว่างสองกลุ่มคือ ระหว่างไทยมาวกับไทยลื้อ เพราะว่าสองสายนี้ ภาษาเขียนภาษาพูด ภาษาพูดคล้ายกันแต่ภาษาเขียนไม่เหมือนกัน ก็เลยไปที่คุนหมิงไปคุยกับคุนหมิง คุนหมิงก็เลยตกลงว่าเอางี้เราเปิดมหาลัยสงฆ์เถรวาทที่คุนหมิง แต่ว่าแยกออกเป็นสองสาขาก็คือสาขาที่เมืองมาว ต้องใช้ภาษามาว ภาษาไทยมาว แต่ที่ สิบสองปันนาจะต้องใช้ภาษา ตัวธรรม แต่ไม่ไม่เรียกว่าเป็นภาษาตัวเมือง เป็นภาษาตัวธรรม ตัวธรรมก็คือตัวเมือง แล้วก็จะเป็นภาษากลางทั้งหมด ที่ไปเรียนที่นั่น ทั้งไทยลื้อไทยเขินไทยยองไทยลวไทยทั้งหลาย ก็เริ่มดำเนินการ ตั้งแต่ คิดว่าเดือนมีนานี้ก็จะเริ่ม เพราะว่าก่อนที่เจ้าแสงเมืองจะแก่แล้วก็ หมดอายุแรงของเถรวาทฝ่ายจีนก็จะหมดตามที่คุยกันไว้ ก็เลยตกลงกันว่าเอาอย่างนี้เราก็เริ่มเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็กำลังเดินไปอย่างนี้ อ่าแล้วก็ที่หลวงพระบาง ก็ไปคุยกันไว้ว่าเราจะไปริเริ่มในการตั้งวิไลสงฆ์หลวงพระบาง ดังนั้นปัจจุบันนี้วิเกตพะเยาก็ รับเอาพระหลวงพระบางกับพระสิบสองปันนา มาเรียน แล้วก็จบรุ่นแรกนี้ก็จะส่งไปปูพื้นฐานเกี่ยวกับการตั้งวิไล ซึ่งอันนี้เป็นแนวนโยบายที่ ได้รับมอบหมายมาจากท่านอธิการบดี ว่าวิเกตพะเยา ร่วมกับสองห้องเรียน ว่าที่วิไลสงฆ์ น่านกับเชียงรายนี้ อยากจะให้มี หน้าที่ในการ จัดการศึกษาเป็นศูนย์กลางของ เถรวาทในภาคนี้ทั้งหมด แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่คิดไว้ เราก็จะอยู่อย่างนี้ ท่านทั้งหลายก็คงจะจำได้ตอนที่อธิการบดีได้มา พูด ท่านบอกว่าเราอยู่โซนไหนเราต้องสร้างจุดเด่นของเรา ให้ได้ เดี๋ยวนี้เรามีจุดเด่นตัวนี้ ก็อยากจะฝากให้ท่านทั้งหลายว่า เราก็จะต้องช่วยกันโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ฝ่ายฆราวาส บางครั้งท่านไม่เคยสัมผัสกับการตัดเกรดของ มหาลัยสงฆ์ ท่านก็คงจะต้องงงสักหน่อยว่าเอ๊ะมันเป็นการตัดเกรดอะไรยังไง ในเอกสารนี้ก็จะมีให้ท่านดูว่าระดับเกรด เป็นต้นว่าเก้าสิบถึงร้อยนี่ได้ระดับ สี่ เอ แปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้า บี บวก แปดสิบเอ็ด แปดสิบสี่ เป็น บี อะไรพวกนี้ ท่านจะต้องเข้าใจในการตัดเกรดนิสิต ถ้าอย่างนั้นหลายท่านที่เคย ตัดเกรด ของ มหาลัยข้างนอกท่านก็จะ งงว่าจะตัดยังไง เพราะหลายท่านเคยมีประสบการณ์กับการ ตัดเกรดของนิสิตข้างนอก แต่พอมาอยู่มหาลัยสงฆ์แล้ว ท่านก็จะต้องปรับตัวนี้ ให้ เข้าใจกับระบบการตัดเกรด แล้วก็ การติด ไอ ติด F ท่านก็ต้องเข้าใจ ว่าระเบียบการติด F ติด ไอ นั้น บางท่าน เหมือนอาจารย์มหาจุฬา พะเยาก็เหมือนกัน เปิดเทอมมาแล้วยังมีไอให้เห็นอยู่ ทั้งๆที่สอบไปแล้วเป็นเดือนละ เพราะว่าน้ำท่วมว่างั้น น้ำท่วมกรุงเทพแต่มีผลถึงพะเยา คือไอนี้มันจะอยู่ได้แค่สิบห้าวัน ตามระเบียบมหาลัย ถ้าหมดเขตสิบห้าวันแล้ว ไอตัวนั้นจะแปรสภาพเป็น F ทันที หลายท่านก็ยังบอกว่า ผมให้ไอไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง บางทีหลายท่านสอนกับพระเนาะธรรมชาติพระ เดี๋ยวก็งานศพเดี๋ยวก็ขึ้นด้านไม้ เดี๋ยวก็ติดงานสืบชะตาสารพัด ไม่เคยเห็นหน้าเลยเห็นหน้ามาตอนก่อนสอบสองอาทิตย์ ไม่ให้สอบก็อินดูเพราะว่าแก่แล้ว สงสารทำยังไงอ่ะ พอเขาให้ส่งรายงานว่าให้คณาจารย์ส่งรายชื่อนิสิตที่ไม่สิทธิ์ ที่เรียนไม่ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิทธิ์สอบ ท่านก็มานั่งนึกจะให้หรือเปล่าหรือไม่ให้ ทีนี้บางทีท่านก็บอกว่าเออให้สอบไปก่อนเถอะ แล้วก็ไปว่ากันทีหลัง หลายท่านนั้นพอสอบเสร็จแล้ว แล้วก็ ไปลงไอให้นิสิต ก็ถามว่าทำไมต้องลงไอโอ้อันนี้มันเดี๋ยวให้ส่งงานเพิ่มเติมเพราะว่ามันยัง มันมันไม่เคยมาเรียน หรือบางทีก็บอกว่าติด F ไว้ก่อน ไม่มาเรียน คำว่าไม่คำว่าไม่มาเรียนกับติด F ที่ท่านตอบนั้นนะแสดงว่าอาจารย์ไม่เข้าใจกติการะเบียบของการจัดการเรียนการสอน ท่านเอาเรื่องแปดสิบไปบวกกับ F ของการให้เกรด มันก็เลยไม่ถูกต้อง เพราะอะไรเพราะ F ที่ท่านให้ไปมันหมายถึงผ่านหรือไม่ผ่านในข้อสอบ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันหมายถึงเวลาเรียนของนิสิตที่มาครบหรือไม่ครบ ไม่มีสิทธิ์สอบ อันนี้แหละท่านทั้งหลาย ดังนั้นนี่หลายท่าน ที่เป็นอาจารย์พิเศษของเรามีความชำนาญการเฉพาะทาง
นี่เครื่องหมายเครื่องหมายโลกท่านไหน
แล้วก็บางทีก็พูดตรงๆเถอะเราก็รู้กันอยู่ว่าบางท่านก็มาเป็นปลัดจังหวัด จบปริญญาตรีปริญญาโทรัฐศาสตร์มา กระบวนการเรียนการสอนในระดับมหาลัยบางทีท่านก็ ยังไม่ผ่านหรือผ่านแล้วแต่ผ่านมหาลัยข้างนอกไม่ได้ผ่านกระบวนการของสงฆ์ หลายท่านก็มางงๆกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนของคณะสงฆ์อีกว่าเอ๊ะมันเป็นประถมหรือมัธยมกันแน่ บางทีถามท่านไปเข้าโรงเรียนไหนโรงเรียนวัดพระแก้ว ชั้นไหนปริญญาตรีเหรอ ยังเข้าใจว่าวัดพระแก้วนี่ยังเป็นเปิด ชั้นมัธยมตรีอยู่ ที่จริงเป็นมหาลัยแล้ว อย่างนี้เป็นต้น
ในเมื่อตีเครื่องหมายโลกท่านไหน
ดังนั้นนี่ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าการมาสอนมหาลัยสงฆ์ที่นี่ หลายท่านถ้าคิดถึงค่าข้าวแล้วท่านคงไม่มาหรอก ไม่มีใครมาหรอกเหมือนมหาลัยสงฆ์พะเยานั่นแหละ ร้อยห้าสิบบาทต่อคาบต่อรองกันมาตั้งนาน แต่หลายท่านมาด้วยจิตที่เป็นมหากุศลนี่อาตมาดีใจมากที่สุด หลายท่านอยากจะช่วยพระสงฆ์ อยากจะช่วยพระพุทธศาสนา เพราะมองเห็นว่าพระสงฆ์เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีน้อยนิดแต่ก็เป็นพลังที่สำคัญ อาตมาคิดว่าอย่างนั้นนะ เราจะเห็นได้ว่าคณาจารย์ที่อยู่มหาลัยข้างนอกนิสิตท่านมีเป็นหมื่นๆปัญหาของท่านไม่เหมือนของพระ อาตมานี่มีห้าห้าร้อยรูปก็มีปัญหาแล้วท่าน จะเอาข้าวไหนมากินปัญหามัน ไม่ใช่เป็นปัญหาเหมือนท่านเป็นนะท่านนี่คือ ปัญหายาเสพติดปัญหาเด็กมั่วสุม คืออันนั้นปัญหาของมหาลัยข้างนอกแต่ปัญหามหาลัยพระนี่คืออะไรถ้ามันมากกว่านี้จะเอาข้าวไหนมากินนี่ ปัญหามัน ปัญหาค่าเทอม สองพันสอง นี่จะเอาไหนมาจ่าย ชาวบ้านนี่ หกพัน แต่พระนี่ สองพันสอง โอ้ยเอาไหนมาจ่าย มหาอาจารย์ขอผ่อนผันผ่อนผันตั้งแต่วันแรกถึงวันสอบนู่น ไม่มีตังจ่าย สองพันสอง เนี่ย โอ้สอบเสร็จแล้ว เราก็กักเกตว่าถ้าไม่มาจ่ายจะไม่ปล่อยเกต แกก็เงียบ พะเยามีมติ ลบรายชื่อออกเดี๋ยวนี้ก็ไปวุ่นวายกันอยู่เนี่ยยื่นเรื่องฟ้องขออุทธรณ์กันอยู่ คือมันเป็นปัญหาที่หลายอย่างเนื่องจากว่าพระสงฆ์สามเณรนั้นมันอยู่ที่ครูบาอาจารย์เป็นหลักไม่ใช่อยู่ที่พ่อแม่กัน ครูบาอาจารย์บอกว่าไปเรียนก็มาเรียน คือไปตามนั้นน่ะ แล้วก็จบมหาจุฬานี่ถามว่าเขาหวังอะไร ถามนิสิต ข้างนอกเขาก็จะตอบได้ว่าจบบัญชีอยากจะไปสอบบัญชีแต่จบมหาลัยสงฆ์นี่มันตอบว่าเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เถอะ สัปเหร่อมันก็เอา เออแล้วแต่มันจะไปเป็น คือเขาไม่ได้คิดอะไรเพราะอะไรการลงทุนมันไม่มี มันมาเรียนตามครูบาอาจารย์บอก ถามจะสึกไหมไม่แน่ คืออยู่กับความอนิจจังมาตลอดเลยการเป็นนิสิตมหาจุฬานี่นะ ไม่แน่ สึกไหมไม่แน่จบแล้วต่อไหมไม่แน่ มันไม่แน่สักอย่าง แล้วแต่ว่าจังหวะมันจะมาถึงเมื่อไหร่ อันนี้แหละท่านทั้งหลาย ท่านก็จะต้องอาศัยความเป็นหลายทักษะ ที่จะต้องช่วย ยังไงก็ขอให้ท่านทั้งหลายมองว่า ทำยังไงก็ได้ ให้เกิด พระนิสิต ที่จบจากสถา